เฮ้ยเพื่อนวันนี้เรา เล่นอะไรกันดีอ่ะ แล้วแต่ เดี๋ยวนะขอคิดก่อน
ตุ๊กแก
ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เริ่มโอ้ย เอาอย่างนี้ไหม เล่นอะไรก็ได้ที่มึงอยากเล่น
ที่อยาก
ฉันว่าฉันคิดออกแล้วนะ อะไรอ่ะ เอาละไว้เสาเทียน วันนี้มันตายของเจ้า เอาไม่ใช่ มึงอย่าเล่นดาบแบบนี้สิ อ๋อสนุกดี แน่ใจนะ ใช่ ฉันแน่ใจ หยิบดาบขึ้นมาก่อน ขั้นตอนเลย อ่าฮะ น่าจะเอาจริงนะ ใช่ เนี่ยวิธีเล่น เอาหุ่นมาก่อน นี่คือหุ่นของเรา มันไม่ชีวิต นี่เราจะแทงเข้าไปแบบเนี้ย อย่าลงเลย อันนั้นอ่ะ มันเป็นแค่น้ำ แยม ไม่ต้องไปสงสัยของเหลวสีเหลืองนั่น มันไม่มีอะไรแปลกหรอก มันก็แค่น้ำ อีกอย่างไอ้ เหี้ยนี่มันเป็นหุ่นยนต์ เนี่ย วิธีเล่นก็แกะแทงเข้าไป
เออ
ฮะ
พูดด่วนที่โทร ที่กาแฟอะ
เนี่ย เล่นง่ายเนาะ ใช่โคตรง่ายเลย ง่ายโคตรๆเลย ง่ายโคตรๆเราเก็บหุ่นแล้วเริ่มเล่นกันยัง ได้เลย 3 2 1 เริ่ม เฮ้ย เปิดก่อนเลยเหรอ นี่แน่ เออตาย คราวหน้าฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง กูได้แล้ว เอาละฉันฟื้นขึ้นมาด้วยดาบตัวนี้ อ้าว มาไข่กูอีนี่มาไข่กู แกคิดเหรอว่าฉันจะตายให้แกง่ายๆไอ้ดาบเนี่ยมันไร้ประโยชน์ แล้วมือแกมันก็ตายไปแล้วด้วย ดับเบิลดาบไปเลย อีนี่นี่
สุดท้ายเป็นการแข่งขันเราจะไปสำหรับ
โอ้ยไม่โดนเอาดาบนี้ก็ได้วะ เฮือ อ่าฮะ ฉัน เป็นอมตะ ฉันเป็นอมตะแล้วไอ้ดาบนี่เกะกะ ไม่มีใครอยู่ฉันได้จบบริบูรณ์ เอะแบท